สวัสดีครับทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับช่อง Petch the Rookie Investor กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมไปพบหุ้นตัวหนึ่งมาครับมันเป็น หุ้นที่เกี่ยวกับพลังงานบริสุทธิ์ครับมันเป็น ประเภท หุ้นทางเลือกในอนาคตครับทางเลือกในอนาคตก็คือ มันเป็นแบบว่าที่ นักลงทุนรายใหญ่เขาวิเคราะห์กันว่าไอ้หุ้นประเภทเนี้ยหรือว่าอุตสาหกรรมของหุ้นชนิดเนี้ยมันจะมาในอนาคตมาในที่นี้ก็คือมันจะ บูมแล้วก็เป็นที่นิยมของชีวิตหรือว่าผู้คนในอนาคตนะครับ ดังนั้นนะครับผมก็เลยจะมา วิเคราะห์แล้วก็ทำความรู้จักกับหุ้นประเภทนี้ครับ แต่ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์นะครับต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก Google Wikipedia แล้วก็หน้างบการเงินของ เว็บตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับหรือว่า เซ็ต ดอท โอ อาร์ นะครับ แล้วก็ไป เริ่มรับชมรับฟังกันได้เลย หุ้นที่เราจะมาวิเคราะห์วันนี้กันครับก็คือหุ้น GULF นะครับ ไม่รู้ผมออกเสียงถูกหรือเปล่านะ GULF ใช่ครับมันคือ หุ้นพลังงานบริสุทธิ์ ที่ทำธุรกิจ เกี่ยวกับ พลังงานบริสุทธิ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ที่ผลิตพลังงานไฟฟ้าหรือว่ากังหันลมแล้วก็โรงงานน้ำนะครับรวมไปถึง การ หมุนเวียนพลังงาน จากพลังงานไอ้พลังงาน พลังงานถ่านหินนะครับให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้าได้ณที่นี้นะครับบริษัทก็เริ่มก่อตั้งตั้งแต่วันที่ สิบเก้า สิงหาคมนะครับ สิบเก้า สิงหาคม พศ สองห้าห้าสี่ นะครับ คือดำเนินธุรกิจมาแล้วครับสิบสี่ปี ทั้งหมดสิบสี่ปีครับ แล้วก็เริ่มนำ หุ้น เข้าตลาดหลักทรัพย์ ประมาณเดือนธันวาคมครับประมาณเดือนธันวาสองห้าหกศูนย์ นี่ครับคือช่วงปีที่เอาเข้าตลาดหลักทรัพย์ มานะครับเราจะมาวิเคราะห์ หน้างบการเงินกันเลยนะครับสินทรัพย์รวมนะครับปีหกสามจนถึงปีหกเจ็ด มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นตลอดนะครับตั้งแต่ สองแสนสี่ สามแสนหก สี่แสนหนึ่ง แล้วก็ สี่แสนห้า นะครับตอนนี้ปีหกเจ็ดแล้วก็ขึ้นมา สี่แสนแปด นะครับ ทรัพย์สินรวมเพิ่มขึ้นต่อเนื่องแสดงว่าธุรกิจมันมีการเจริญตัวที่ค่อนข้างดีครับ แล้วก็หนี้สินรวมนะครับ ก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันครับแต่ว่ามันยังน้อยกว่าสินทรัพย์สินทรัพย์รวมอยู่ ก็ถือว่ายังพอ ยังพอได้อยู่ครับสำหรับผมแล้ว แล้วส่วนผู้ถือหุ้น เพิ่มขึ้นทุกปีครับสังเกตปีหกสามจนถึงปีหกเจ็ด ตั้งแต่ หกหมื่น ขึ้นมา เก้าหมื่น แล้วก็ขึ้นมา แสนหนึ่ง แล้วก็ แสนหนึ่งหก แล้วก็ แสนหนึ่งแปด ในส่วนต่อมานะครับ อาร์ โอ เอ กับ อาร์ โอ อี ต้องมาก แล้วผม ก็ พอได้ครับก็คือเยอะอยู่คือ เจ็ดจุดหกสอง กับ สิบหกจุดหก กับ สิบหกจุดสอง นะครับ ต่อมานะครับ ค่า พี อี พี อี นอกจากมันจะ เรียกว่าการคืนทุนแล้วมันยังบ่งบอกได้ว่าหุ้นตัวนี้แพงหรือว่าถูกนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดหก แล้วก็ พี บี บี อยู่ที่ หกจุดศูนย์หก อยู่ที่ หกจุดศูนย์เจ็ด นะครับ ในส่วนต่อมานะครับ ก็คือเงินปันผลนะครับ ว่ามันให้ปีละเท่าไหร่ มีวาระการประชุม ผู้ถือหุ้นนะครับ หนึ่งรอบนะครับ ปีที่ผ่านมานะครับ ปี หกเจ็ด ก็คือ วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ สองห้าหกเจ็ด ประชุม แล้วก็ วันเดียวกันนั้นเอง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้คือให้เงินปันผลด้วย ก็ให้ตัวละ ศูนย์จุดแปดแปด นะครับ ก็ถือว่าให้เยอะพอสมควรอยู่ แล้วก็หุ้นมันดำเนินธุรกิจมาได้ไม่นานครับ มันถือว่ามันยังโตได้อีก แล้วก็ไอ้หุ้นพวกนี้มันเป็นหุ้นพลังงานทางเลือก แล้วก็ เป็นหุ้นพลังงานสะอาดครับ มันเป็นสิ่งที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ในอนาคตว่ามันอาจจะเติบโตได้ ไป เป็นที่นิยมของคนในอนาคตครับ ซึ่งถ้า เราเห็นด้วย ก็เป็นหุ้นที่น่าลงทุนด้วยนะครับ แล้วก็ ผู้บริหารก็คือเศรษฐีอันดับห้าของเมืองไทยนะครับ แล้วคุณสารัต สารัตรัตนวดีนะครับ นี่ครับ ผู้ถือหุ้นอันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็อันดับสองนะครับ เป็น ยู บี เอส Singapore Branch แล้วก็อันดับสามนะครับ เป็น GULF Capital Holding แล้วก็อันดับสี่นะครับ เป็น GULF Holding แห่งประเทศไทยจำกัดนะครับ แล้วก็สัตว์ห้า แล้วก็อันดับห้านะครับ GULF Investment and Trade Limited แล้วก็อันดับหกนะครับ เป็นไทย เอ็น วี ดี อาร์ นะครับ แล้วก็อันดับเจ็ดเป็น Nomura สิงคโปร์นะครับ อันดับแปดเป็น Bank of Singapore น่าจะเป็นธนาคารของสิงคโปร์หรือเปล่า แล้วก็อันดับเก้า คือ Raffles Nominee นะครับ ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ อันดับสิบนะครับ เป็น Southeast Asia ยู เค นะครับ นี่เป็นมีแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกบริษัทจากต่างประเทศเป็นคนถือนะครับ เพราะว่าบริษัทนี้มันดำเนินธุรกิจไม่ใช่แค่ในไทยนะครับ สิงคโปร์อ่ะจะเยอะ แล้วก็ทางพวกทางแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทางอาเซียนเราก็ ครอบคลุมและกว้างขวางครับ หุ้นนี้ดำเนินธุรกิจมาได้ยังไม่ถึง ยี่สิบ ปีนะครับ ก็คิดว่ามีแนวโน้มในการโตขึ้นได้อีก แล้วก็มาแรงด้วย แล้วก็เป็นที่พูดถึงนะครับ แล้วก็การดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับพลังงานบริสุทธิ์ค่อนข้างครอบคลุมและกว้างขวาง สำหรับผมนะครับ ผมให้ที่ แปดเต็มสิบครับหุ้นตัวนี้ สำหรับผมนะ แต่ถ้าท่านคนใดมีข้อเสนอหรือว่าข้อเสนอแนะใดก็ เม้นไว้ข้างใต้คลิปกันได้นะครับ เราจะมาตอบแล้วก็ อาจจะหาข้อมูลมาทำคลิปต่อไป หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ แต่หากชอบหากถูกใจอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เราด้วย จะขอบคุณมากเลย แต่วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ